สวัสดีครับผม MyMusic Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่ม สามร้อย รูบี้นะครับ ในรหัสหลักนะครับ จะสุ่มโทวานะครับ ไปดูเลยครับ นี่นะครับ โอ้โห โทวะกับตัวนะโมโลฮะ มันจะมีโอกาสออกหรือเปล่านะ เฮ้ย โทวะต้องมาแล้ว ลองอยู่นะ ดูเกียร์ดิ เกียร์ก็อยากซูมนะครับ น่าจะออกยากอะ เอาตัวดีกว่า สี่ห้า ไปครับ จะมาหรือเปล่า โทวะ โทวะลูก อืม ตัวแรก โอ้ แวมไพร์ เมอรี่ เมอรี่แล้ว โอ้ โอ้โห สุดยอดครับ สวัสดีครับผม MyMusic Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมาซูม ยี่สิบ ตัวนะครับ ไปดูเลย โอ้ จะเกลืออีกหรือเปล่า นะครับ เอาโทวะนะ โอ้โห ตัวแม่งอย่างสวย เท่เลย นะครับ สองตัวแรกนะ โทวะกับเซสนะครับ ตัวแรกจะมาหรือเปล่า โอ้โห นาโต้ขึ้น นะครับ เอาโทวะ เอาโทวะ น้องเย็น ไป กดข้ามเลย นี่ไงเหี้ยเอ็ดเบิร์ดตัวเดิมอีกละ โอ้ อะไรจะเกลือวะ นะครับ บูม โอ้โห อะไรครับเนี่ย จะออกหรือเปล่า อืม นักเวทเจม โอ เฮ้ย อย่าเกลือแล้ว โอเคครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมนะครับ ไปละ
Or will you fucking fight back?